สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณจะมาอัปเดตผักให้ชมอีกนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะมาชมผักย่าน้องคุณว่ากี่วันโตประมาณไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ครั้งที่แล้วที่ย่าน้องคุณเอามาให้ชมนั้นก็อาจจะเพิ่งเอาลงกล่อง เพิ่งลงกล่องเนาะ อันนี้ก็ได้5วัน 5วันย่าน้องคุณก็เลยมาถ่ายไว้ว่าได้ประมาณนี้ก็จะพ้นกล่องแล้วเนาะ เริ่มพ้นกล่องมามั่งแล้ว นี่นะคะ ย่าน้องคุณก็จะอัปเดตมาให้เพื่อนๆและ FC ทุกท่านชมเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยนี่ลูกเขาก็จะใส่ครั้งเดียว ใส่ผสมน้ำครั้งเดียวตอนที่ก่อนเราจะเอาผักลงกล่องนะคะ นี่ค่ะ มือใหม่หัดทำเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ 5 วันก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาจากกล่อง แต่กล่องไหนที่ต้นเล็กๆอยู่ที่ว่ามันยังไม่โผล่อันนั้นก็จะเอาลงทีหลังเนาะ ก็จะเอาลงทีหลัง เพราะว่าบางกล่องก็ลูกเขาก็จะเพาะทีหลัง มันก็จะโตทีหลังก็เลยเอาลงทีหลัง นี่นะคะ ไอ้ที่ต้นเริ่มโผล่ขึ้นมานั่นก็จะเพาะก่อนแล้วก็เอาลงก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะได้ประมาณ 12 วันเนาะ 12 วันก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อย นี่นะคะ ย่าน้องคุณก็จะมาถ่ายไว้เรื่อยๆ นี่ค่ะ ผักก็จะเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวย่าน้องคุณจะพาไปดูตอนที่มันโตขึ้นมาอีกหน่อย ว่ากี่วันที่จะโตได้ประมาณนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะโตขึ้นมา อีกนะคะ กว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้ว 12 วันนั่นก็ จะยังไม่โตมาก อันนี้ก็จะได้ประมาณ 18 วัน 18 วันก็จะโตขึ้นมาเยอะเลย แต่ต้นเล็กๆนั่นก็จะไม่ถึง 18 วันนะคะ เพราะว่าปลูกทีหลังเนาะ ปลูกทีหลังก็ จะช้ากว่าประมาณ 4-5 วัน นี่นะคะ ไอ้ที่ต้นโตๆนั่นก็จะได้ 18 วัน นี่ค่ะ อันนี้จะมา อัปเดตให้ อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ได้23วันที่ต้นโตๆนี่ได้23วันนะคะ แต่ต้นเล็กๆเนี่ยยังไม่ถึง นี่นะคะ ก็เริ่มโตมากแล้ว ค่ะ กำลังงามเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาพามาดูรถ อะไรนะน้องแม็ก รถอะไรนะ กันอะไรนะกันแมลงเหรอ
รดน้ำส้มควันไม้
รดน้ำส้มควันไม้กันแมลงเหรอลูก
กันเชื้อรา
กันเชื้อรา ต้องหาไฟมาติดให้ อีกสักหน่อยมันจะได้สว่าง พอเวลานี้เราก็ปิด อันนี้น้ำส้มควันไม้ ใช้ลดเชื้อราเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้
กันแมลง
ใช้ลดเชื้อรากันแมลงต้องผสมน้ำด้วยไหม
ผสมค่ะ1 ซีซี
1 ซี
ต่อน้ำ200 ซีซี
1 ซีซีต่อน้ำ200 ซีซี
ใช่ของหนู800หนูก็จะใส่4 ซีซี
แล้วลดกี่วันลดครั้งอะลูก
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์ลด1ครั้ง อันนี้จะมา เอาน้ำส้มควนไม้ มาลดผักกันเชื้อราแล้วก็กันแมลง รดอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมรดอาทิตย์ละครั้งนะคะนี่ค่ะ
กลิ่นเหมือนควันไม้
กลิ่นเหมือนกับ
ไม้
ควันไม้ที่ไหม้อะ ต้องไปซื้อไฟมาติดให้มันสว่างอีกหน่อยนะลูก <laughs> อันนี้ได้23 วัน23 วันต้นโตประมาณนี้แต่ถ้าที่ต้นเล็กๆก็จะได้5กี่วันนะลูก17 วันอันนั้นได้17 วัน แล้วก็จะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้วันนี้มาถ่ายกลางวันให้ดูวันนั้นที่ว่าตอนมืดๆอันนั้นก็23 วันเนาะ อันนี้ก็จะได้ประมาณ25 วัน25 วันก็โตขึ้นเยอะมากเลย มันก็จะมีสลัดคอส สลัดคอสอันนี้อะไรนะลูกไอ้ที่ญี่ปุ่นอะไรนะ อ๋อผักกาดหอมอิตาลีแล้วก็กินโอ๊ต อันนี้สลัดคอสกำลังงาม อันนี้ก็ได้25 วันเนาะวันนี้ก็เลยมาถ่ายกลางวันให้ดู ว่าผักมันกำลังงาม กำลังงามแล้วก็กำลังโตขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็จะปลูกทีหลังมันก็จะเล็กหน่อย ที่ในรากอ่ะลูกเขาก็จะเอา ปลากัดมาปล่อยให้มันกินลายแดงมันเนาะลายแดงที่ราก25 วัน นี่นะคะ25 วัน ก็จะโตขึ้นเยอะ เอามาให้ชมครั้งนี้จากนั้นก็ จะรอชมอีกทีหนึ่งก็ ตอนเก็บเนาะตอนเก็บว่าจะได้กี่วัน กี่วันแล้วจะเก็บได้ สลัดคอสนี่ กำลังงามเลย อากาศร้อนมากวันนี้